วันที่ หนึ่ง มีนาคมนะคะ ณ สภ.นนทบุรี นายตนุภัทร เลิศทวีวิทย์ หรือปอ นายไพบูลย์ ศรีกาญจนานันท์ หรือโรเบิร์ตนะคะ และนางสาวอิศรินทร์ จุฑาสุขสวัสดิ์ หรือกระติกนั้นได้เดินทางนำพวงมาลัยมากราบขอขมานางพนิดาศิระยุทธโยธิน
ขอให้คำมั่นสัญญากับแม่
ซึ่งเป็นมารดาของคุณแตงโมนิดาพัชรวีรพงศ์ค่ะ โดยทั้งสามคนก็นำเอาพวงมาลัยมากราบเท้าคุณแม่ พร้อมได้กล่าวขอโทษทีละคนนะคะ ต่อหน้าสื่อ แล้วก็รู้สึกเสียใจขอโทษที่ชวนแตงโมไปในวันนั้นทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น โดยกระติกได้เดินเข้าไปหาคุณแม่เป็นคนสุดท้ายค่ะ
ขอแสดงความเสียใจกับแม่จากการจากไป ถ้าวันนั้น ผมไม่ได้ชวน เหตุการณ์การสูญเสียแบบนี้จะไม่เกิดขึ้น
ไม่เคยครับคุณแม่ เพิ่งได้เจอกับ น้องโมวันนั้น รู้สึกเสียใจ กับทุกสิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อเช้าผมก็ อยู่กับปอ อยู่กับคุณแม่ในสายนั่นแหละครับ อยู่ด้วยกันไปกรวดน้ำใหญ่ด้วยกัน แล้วก็ ก็อธิษฐานให้น้องโม นะท่านพญานาคราช นำพาวิญญาณน้องโม นะครับขึ้นสู่สวงสวรรค์
ต่อมานะคะ นางพนิดาก็กล่าวว่าให้อภัยทางคุณปอกับคุณโรเบิร์ตค่ะ แต่สำหรับกระติกนั้นคุณแม่ยังไม่ให้อภัยจนกว่าจะพิสูจน์ว่าเธอไม่ได้ทำผิดจริง และขอขอบคุณสื่อทุกคนที่ให้เกียรติคุณแม่และทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลย ข่าวที่เอาไปลงแพร่กระจายเร็วมาก ขอบคุณมากที่ช่วยเผยแพร่สิ่งนี้ และไม่ทราบว่าเป็นความผิดแค่ไหน ยังไม่รู้ว่า ดำเนินคดีจะไปถึงตรงไหนต้องรอคุณตำรวจนะคะ และขอขอบคุณสภ.เมืองนนทบุรีที่ให้การดูแลคุณแม่ ที่แม่นิ่งได้เนี่ยเพราะตำรวจแนะนำค่ะปกติไม่ได้เป็นคนนิ่งแบบนี้ขอบคุณทุกท่าน
คุณแม่ยัง ยังไม่ได้รับ พวงมาลัยของน้องกระติก คุณแม่ขอถามก่อนว่า วันนี้วันที่สี่แล้ว หนูไม่เคยติดต่อคุณแม่เลยว่าน้องโมตกน้ำ เพราะเหตุใด เป็นมีปัญหาอะไรคะปิดบังอะไรไว้ ลูกคุณแม่หนูรู้ว่าคุณแม่รักลูกแค่ไหน
หนูขอโทษจริงๆ หนูตั้งสติไม่ได้ หนูเสียใจ หนูเสียใจจริงๆที่ไม่ได้โทรหาแม่เป็นคนแรก หนูหนูยอมรับอันนี้ หนูหนูสติแตกมากๆ หนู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 เสียใจค่ะ กับการจากไปของโม
ทำไมถึงพูดว่าไม่บอกคุณแม่เพราะว่าคุณแม่ไม่ใช่นักดำน้ำ
แม่ก็รู้ว่าหนูเป็นสื่อสารไม่ได้จริงๆ แล้วณตอนนั้นหนูสติแตกอะแม่ หนูไม่รู้จะคุยกับแม่ยังไง ไม่รู้จะเริ่มยังไง
คุณแม่ไม่เห็นกระติกร้องไห้สักครั้งเดียวเลย จริงๆกระติกเนี่ยต้องร้องไห้ฟูมฟายด้วยซ้ำไป
แม่คนเราอะ คนเราเป็นมนุษย์นะ หนูขออธิบายนะ
ค่ะ
การแสดงออกต่างกันนะแม่ หนูอยู่คนเดียวอะ หนูร้องไห้ฟูมฟายได้ แต่หนูอยู่แต่หน้าคนอื่นอย่างเงี้ยหนูหนูทำไม่ได้หนูพูดจริงๆหนูเสียใจ
คุณปอยังทำได้เลย
นั้นคุณปอแม่คุณแม่แม่ต้องเข้าใจหนูด้วยนะว่าหนูเป็นคนแบบนี้หนูอธิบายไปแล้ว ถ้าหนูอ่อนโยนกว่านี้
คุณ
มันก็คงจะดีกว่านี้ใช่ไหมแม่
คุณ ปิดบังอะไรไว้หรือเปล่าปิดบังคุณแม่ไว้หรือเปล่า
แม่ หนูไม่ได้ปิดบังอะไรคุณแม่
เอาน้องโมไปทำอะไร
คุณแม่คุณแม่คุยกับตำรวจนะคะหนูให้ปากคำกับตำรวจไปหมดแล้ว วันหนึ่งความจริงกระจ่างอ่ะคุณแม่จะรู้เองทำไมหนูถึงรู้สึกว่าแบบสังคมลงโทษหนูขนาดนี้
คุณรู้ไหมว่าการเป็นผู้จัดการดาราที่ดังเนี่ยเขาดูแลกันยังไง
คุณแม่หนูอ่ะ
คุณนั่งเล่นโทรศัพท์คุณไม่ได้ดูแลว่าน้องโมจะไปปวดปัสสาวะจะไปฉี่ตรงไหน หรือมีห้องน้ำในเรือก็มีคุณแม่ก็ทราบ
แม่เขาไม่ได้บอกใคร คุณแม่เขาไม่ได้บอกใครเลย รู้อีกทีคือได้ยินเสียงข้างหลังตะโกนมาว่าเอ้ยอีโมตกน้ำ หนูให้หนูอธิบายกี่ทีหนูก็พูดได้แค่นี้เพราะหนูรู้แค่นี้จริงๆแม่วันนั้นน่ะเราไปเที่ยวกันเราไม่ได้ทำงานถ้าวันนั้นเป็นการทำงานเราจะดูแลนักแสดง อย่างดีแต่เราเป็นเพื่อนน่ะหนูก็มีสิทธิ์ที่จะแบบ เที่ยวของหนูอะค่ะ สัก กี่นาทีของหนูต่างคนต่างทำนู่นทำนี่หนูว่าเขาก็ไม่ได้สนใจหนูด้วยตอนนั้นนะหนูอยากให้แม่ให้โมไปเข้าฝันแม่นะแล้วอธิบายเหตุการณ์นั้นอะ ให้แม่ฟังด้วยตัวเองอะว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่มันทำอย่างนั้นไม่ได้
คุณแม่ไปดูศพน้อง
ค่ะ
แต่หนูไม่เข้าไปดูศพน้อง
หนูไม่เข้าเพราะว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าปิดแล้ว
ยังไม่ปิดเพื่อนหนูก็เข้าไปดู
แม่ให้หนูจำภาพโมแบบดีๆเถอะแม่นะ หนูไม่ได้อยากเข้าไปนะแม่ให้โมมันไปจากหนูให้จำภาพดีๆอ่ะแม่
คือทำไมไม่ไม่ช่วยน้องโม
แม่หนูช่วยแม่ถามเพื่อนๆหนูช่วย
ช่วยด้วยวิธีไหนอะ
หนูโทรหาพี่โบไง
เอาก็ลนตกไปลึกแล้วจะไปโทรหาพี่โบทำไม
แล้วจะให้หนูทำยังไงอ่ะแม่
คุณก็ต้องกระโดดลงไปสิ
แม่
คุณจะโดดลงไปด้วยก็ได้ถ้าคุณว่ายน้ำเป็นอ่ะแล้วคุณก็ข
หนูว่ายน้ำไม่เป็นแม่
ึ้นมา
คุณแม่อยากพูดอะไรอยากพูดอะไรสักนิดนึงไหมคะคุณแม่
คุณแม่ ให้อภัยพี่ปอนะคะแล้วก็พี่พี่เบิร์ต แต่กระติกคุณแม่ยังไม่ให้อภัย จนกว่าคดีนี้จะสิ้นสุด จนกว่าจะพิสูจน์ได้ว่าเขาไม่ได้มีความผิด
ต่อมานายตนุภัทร เลิศทวีวิทย์หรือปอตอบข้อซักถามสื่อมวลชนประเด็นให้นักข่าวลบคลิปภาพแผลที่พบบนตัวของนายนิทัศน์ เกรติสุทธิสาธรหรือจ๊อบหนึ่งในคนที่อยู่บนเรือซึ่งเปิดเผยว่า
จ๊อบเนี่ยก็ได้ให้สัมภาษณ์แล้วก็ถอดเสื้อเปลี่ยนเสื้อโชว์แสดงความบริสุทธิ์ใจว่าเสื้อไม่ขาด แต่หลังจากที่ถอดเสื้อแล้วเปลี่ยนเสื้อแล้วเนี่ยพบรอยฟกช้ำ จ๊อบก็เดินมาบอกผมบอกพี่ครับไม่เหมือนที่นักข่าวคุยกันตอนแรกว่าขอถ่ายแค่เสื้อตอนนี้มาเจาะที่รอยช้ำผมไม่สบายใจขอให้ลบด้วยไหม ผมก็ถามว่าทำไมถึงไม่อยากทำไมถึงอยากให้ลบบอกพี่แค่นี้ประเด็นเราก็ตอบไม่ไหวแล้ว ผมก็เลยเดินไปขอน้องนักข่าวดีๆว่า พี่ไม่ไหวแล้ว กับการตอบ ไม่อยากมีประเด็นอะไรอีก ดามช่วยลบให้พี่ได้ไหม ดามก็บอกว่าได้ ผมก็เลยบอกว่าลบวิธีไหน ก็บอกว่า หรือพี่เอาเบมอันใหม่สลับกันได้ไหมจะได้สบายใจ เขาบอกไม่เป็นไรครับอันนี้ลบแบบ format เลย ผมก็เลยบอกว่า งั้นเดี๋ยวช่วย format ให้ดูหน่อย ทีมตากล้องก็ format ให้ดูจริงๆเราก็
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Insight นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ